สวัสดีครับพี่ชื่อ AMPOL_EIEI เพชรร่วงนะครับ วันนี้นะครับจะมาสอน กิจกรรมนะครับ ผลไม้แสนสวยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าเราจะเรียนอะไรกันบ้างนะครับในวันนี้ กิจกรรมผลไม้แสนสวยนะครับ ก็คือการเราการที่เราวันนี้ทำกิจกรรมนะครับ ฉีกแปะ นะครับ ฉีกแปะรูปผลไม้ให้เป็นลวดลายต่างๆ ให้เป็นสีให้เป็น texture ต่างๆ ให้ดูสวยงามขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกิจกรรมกันเลยนะครับ ขั้นแรกครับให้เตรียมนะครับ กระดาษสีนะครับ เตรียมกระดาษสีมานะครับ สีอะไรก็ได้นะครับ ที่เราจะใช้นะครับ กระดาษสี ครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เราก็จะ นำกระดาษนะครับ มาฉีกให้เป็นแผ่นเล็กๆนะครับ ตอนนี้เราฉีกมาเป็นแผ่นแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็เราจะ ฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ชิ้นประมาณนี้นะครับ เล็กๆแบบนี้แล้วก็ใส่ไปฉีกไปเลยนะครับ ฉีกแผ่นเล็กๆแผ่นเล็กๆไปนะครับ ฉีกไปเลยฉีกไปเรื่อยๆนะครับ ฉีกลงไปเลย ไม่ต้องห่วงนะครับ ฉีกไปเลยครับ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีผลนะครับ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ฉีกลงไปนะครับ ฉีกลงไป ฉีกง่ายนะครับ หรือจะฉีกทั้งแผ่นใหญ่ก็ได้นะครับ ฉีกทั้งแผ่นใหญ่ นี่ฉีกไว้แบบนี้นะแล้วฉีกไว้ ฉีกไว้นะ ฉีกไว้ ฉีก นี่มันจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวดูให้ดูว่าจะเป็นแบบไหน มันก็จะเป็นกระดาษแบบนี้ อ่า มันจะเป็นกระดาษแบบแผ่นสี่เหลี่ยมปกตินะแผ่นสี่เหลี่ยม แล้วก็ฉีกให้เราฉีกลงมาฉีกไปเลย ไม่ต้องกลัวเพราะเป็นงานศิลปะ อ่า มันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมแล้วก็เราก็ฉีก ฉีก ฉีกไปเลย โอเค หลังจากที่เรานะได้ พอประมาณแล้วนะ ประมาณนี้ เห็นไหม นี่มันจะเป็นแผ่นแบบนี้ แผ่นติ้งติ้งติ้งแบบนี้นะ แล้วก็ให้คุณครูนะเตรียมเป็นรูปผลไม้ที่เราจะใช้ในปาติกนะ เราเลือกมารูปไหนก็ได้หนึ่งรูป ก่อนที่เราจะทำกิจกรรม เดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมกันเลยนะคะ เตรียมรูปนะคะ เลือกรูปไหนก็ได้ครับหนึ่งรูป วันนี้จะเลือกเป็นรูปแอปเปิลนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมกันเลยนะคะ โอเคนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะ ให้เตรียมนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือกาวลาเท็กซ์นะครับ แบบไหนก็ได้นะครับ จะเป็นกาวน้ำหรือกาวแบบแห้งก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลย แล้วก็เตรียมกระดาษที่เราฉีกไว้เมื่อกี้นะครับ มาใช้ในการทำงานของเราในครั้งนี้นะครับ ใช้แค่สองอย่างนี้นะคะ สามารถทำงานได้แล้ว ต่อไปนะเราจะเอากาวลาเท็กซ์นะครับ กาวลาเท็กซ์ ไม่ต้องเยอะนะ เราทาบางๆ เดี๋ยวทาเยอะเดี๋ยวมันจะ ขาด ทาไปเลย ทาไปทีละนิดก็ได้นะ ไม่ต้องเยอะ ทาไป ทาไป หรือใครจะทาแบบทั่วแผ่นเลยก็ได้ครั้งเดียว สะดวก เพื่อความสะดวกรวดเร็ว ทาไปเลย ทาไปเลย งานศิลปะไม่มีอะไรตายตัวนะ แล้วแต่ความสะดวก โอเค หลังจากทากาวลาเท็กซ์ทั้งแผ่นแล้วนะ แล้วก็ เอากระดาษที่เราฉีกไว้นะ มาแปะลงไปทีละหนึ่งแผ่น หนึ่งแผ่น หนึ่งแผ่น มีเล็กบ้างใหญ่บ้างไม่เป็นไร ติดไปเลยนะครับ โอเค ติดไปเรื่อยๆ ติดไปเรื่อยๆนะครับ ไปติดไปเลย ติดไปเลยค่ะ ติดไปเลย เห็นไหมเอ่ย มันจะสีชมพูนะ มันจะสีอ่อนๆ ติดไปนะ ติดไปเลย ฮึบ ติดไป ไปเลย ติดไปเลย ติดไปเลยนะ ติดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเต็มรูปแอปเปิล อ่า หลังจากที่เราแปะไปเรื่อยๆนะ แปะไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาแปะไว้ตรงไหนที่แบบยังไม่ติด ก็ติดลงไป โอเค เราสามารถแปะได้นะ แปะได้เรื่อยๆเลย จนกว่าจะพอใจ โอเค นี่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  เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม เดี๋ยวให้ดู โอเค นี่คือรูปแอปเปิ้ลที่เราติด ที่เราติดไว้นะ แอปเปิ้ลนี่คือรูปแอปเปิ้ล โอเค หลังจากที่เราติดเสร็จนะ หลังจากที่เราเสร็จแล้วนะครับทุกคน ถ้าเราคิดว่าเราติดเสร็จแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ให้เป็นเป็นรูปแบบนี้ ถ้าเราพอใจแล้วก็โอเค ก็คือกิจกรรมของเราก็คือมีเท่านี้นะคะ ถ้าเราพอใจแล้วก็คือสวย ถ้าเราแบบอยากจะตกแต่งตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถตกแต่งได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอจบกิจกรรมเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย